เอาทีนี้เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปแล่ในเรื่องของเห็ดแครงกันมั่งนะ ไปแล่ในเรื่องของการพัฒนาเห็ดแครงในการต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญสายสุขภาพเนี่ยถ้าใครที่ไม่อยากจะกินเนื้อสัตว์มากใช่ไหมกินเห็ดแครงทดแทนได้นะ
อืม อืม
หรือว่าที่เราเรียกกันว่า แพลนต์เบส อาหารแห่งอนาคตนี่แหละค่ะ อีเป็นผันพรือไปติดตามในช่วงของ South Story ค่ะ
เรื่องราวชาวใต้
เห็ดแครงหรือเห็ดตีนตุ๊กแกกำลังกลายเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่น่าสนใจ จากกระแสการบริโภคพืชทดแทนเนื้อสัตว์ หรือ แพลนต์เบส Meat สำหรับคนรักสุขภาพ นับเป็นอาหารแห่งอนาคต หรือ Future Food ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ซึ่งในเห็ดแครงมีทั้งโปรตีน แร่ธาตุ วิตามินต่างๆ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนคีรีรักษ์เกษตรยั่งยืน หรือบุญทิพย์ฟาร์ม หมู่ที่ สี่ ตำบลบ้านทำเนียบ อำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นกลุ่มที่ทำการเพาะเห็ดแครง โดยได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งมีการให้ความรู้ส่งเสริมให้มีการพัฒนาเห็ดแครงเป็นอาหารแพลนต์เบส มีการแปรรูปเห็ดแครงเป็นเห็ดแครงอบแห้ง น้ำพริกเผาเห็ดแครง ไตปลาแห้งเห็ดแครง เห็ดแครงปิ้งสมุนไพร หรือจะนำไปประกอบอาหารได้อีกหลากหลายเมนู
ตอนนี้นะครับเทรนด์โลกทั่วโลกเนี่ยเขาให้ความสนใจในเรื่องของ plant-based เห็ดแครงพืชแห่งอนาคตนะครับ เพราะว่ากลุ่มรักสุขภาพเนี่ยเขาให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็กลุ่มที่เอื้ออาทรต่อสัตว์นะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อม ซึ่งเห็ดแครงเนี่ยเขา เขาเรียกว่า กระบวนการผลิตเนี่ย เขาจะเอื้อในเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับ แล้วก็เป็นโปรตีนเป็นเป็นโปรตีนพืชที่เขาเรียกว่าเป็นอัตลักษณ์ของทางใต้ด้วยนะครับ ตัวเห็ดแครงนะครับ เขาจะให้โปรตีน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใกล้เคียงกับเนื้อสัตว์นะครับ ซึ่งเป็นโปรตีนธรรมชาตินะครับ แล้วก็ให้สาร เบต้ากลูแคน สามารถต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกเหนือจากนี้ กลิ่นและรสชาติของเขาเนี่ยของเขาเนี่ย ก็จะเหมือนกับเนื้อสัตว์
ธรรมชาติของเห็ดแครงจะชอบอากาศร้อนชื้น เจริญเติบโตได้ดีในแถบพื้นที่ภาคใต้ สามารถเพาะได้ทั่วไปโดยการควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสม ใช้เวลาเพียง เจ็ด วันก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ ปัจจุบันได้มีการพัฒนาการเพาะเห็ดระบบปิดในโรงเรือนที่มีมาตรฐาน ปลอดภัย และมีผลผลิตออกได้ทั้งปี ซึ่งเป็นการช่วยสร้างความยั่งยืนทางเศรษฐกิจให้แก่เกษตรกรไทย ตลอดจนเพิ่มโอกาสให้เข้าถึงตลาดใหม่
กระบวนการตรงนี้การเพาะเลี้ยงง่ายนะครับ เพราะว่าเห็ดแครงเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเนี่ยกระบวนการทำก้อนก้อนเห็ดเนี่ยตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นเห็ดนางฟ้าใช้เวลาการบ่มก้อนเนี่ยสามสิบวันนะครับแต่ตัวเห็ดแครงแค่ สิบแปดถึงยี่สิบ วันก็ทำการเปิดดอกได้แล้วแล้วกระบวนการเปิดดอกเนี่ยวิธีการเราเอามีดกรีดนะครับที่ดอกที่ที่ก้อนเห็ดนะครับนับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แค่หกวันเราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วตรงนี้สามารถตอบโจทย์ได้หลายๆเรื่องสามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้กับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มที่สนใจได้เป็นอย่างดีครับ
อาหาร แพลนต์เบส ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่รักสุขภาพ และเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์จากเห็ดแครงของทางกลุ่ม สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หรือที่ เฟซบุ๊ก บุญทิพย์ฟาร์ม ปราโมทวีรสมถ่ายภาพ กฤษมนวันเดชอรัญ ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เรื่องราวชาวใต้